อร่อยไหมลิงโก้กับซันนี่ กิน ทาโร่จะกินเยอะนะ เดี๋ยวมันเค็ม ห้ามกินเยอะนะ กินนิดนึงจ้ะ ต่างคนต่างกิน อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันนะ ต่างคนต่างกินนะ อ้าว อร่อยไหม <laughs> อร่อยไหมจ๊ะ นกกินทาโร่อร่อยจังเลย โอ้ซันนี่ก็อร่อยนะซันนี่ ดูไม่ออกเลยว่าตัวไหนซันนี่ลิงโก้แล้วเนี่ย สีสวยพอๆกันเลย นี่ซันนี่ ซันนี่กับลิงโก้ นั่น นั่นซันนี่ไปโน่น อันนี้คือลิงโก้ สังเกตดูว่าลิงโก้จะมี สิวผิวสี สีขนขึ้นมาเยอะกว่าซันนี่ นี่ซันนี่ ลิงโก้กับซันนี่กินทาโร่ค่ะคุณผู้ชม แสนอร่อยมากเลยค่ะ อย่ากินเยอะนะ อืมนี่ฉลาดมากเลยนะเนี่ย มากินทาโร่นี่ฮะ อร่อยไหมจ๊ะ โอ้กินทาโร่อร่อยอร่อยเลยดูสิ ไม่มากินทาโร่มาเร็ว มากินทาโร่มา